ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม เออไม่พูดดีกว่านะทุกคนก็รู้อยู่แล้ว แล้ววันนี้เรามาอยู่ในแมปคิวสังกะสี ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่แหละนะ ค่าสังกะสีอะคิวสังกะสี แล้ววันนี้เรากลับมาอีกครั้ง แล้วทุกคนจะถามว่ากลับมาตอนไหนยังไม่ได้อัดคลิปอะไรเลย กลับมาตอนนั้นผมอัดแล้ว แต่มันไม่มีให้ลงไง <laughs> มันไม่มีให้ลง มันมันลงไม่ได้อ่ะเออมันมันลงไม่ได้เนี่ยความจำมันเยอะเกิน เออถ้าทุกคนมีแอปอะไรแบบดีๆก็ช่วยบอกมาด้วยนะ จะได้แบบหน่วยความจำดีๆหน่อย แล้ววันนี้ละเราจะมาฟาร์มกัน เวลหนึ่งร้อย เวลหนึ่งร้อย จนถึงไม่รู้เวลเท่าไหร่เลย เนี่ยผมจะมีของอยู่นะ เนี่ยก็ ใส่ฟ้าอันนี้ เฮ้ยลืมบอกเลยผมเลเวลพันหนึ่งนะ พันหนึ่งกับขาดำ ขาดำไม่เต็มเนี่ยแล้วก็ผลอันนี้ผลแม่เหล็ก ของกัปตันคิด เนี่ย นี่ นี่เป็นลูกกรงอย่างนี้เลยนะ นี่ถ้า skill V ก็จะเป็นแขนยักษ์ตบลงไปนะตูม อันนี้ก็จะเป็นแขนสองข้างแล้วก็ปาไปปู้อันนี้ก็จะเป็น ดูดขึ้นไปด้านบนแล้วก็ระเบิดออกจากด้านบนนั่นเลย ผมก็จะมีฮาคินะฮาคิสังเกต ฮาคิทุกคนเกมเนี่ย ผมยังไม่รู้ที่ฮาคิมันสามารถดูด้านล่างแบบดูของของคนอื่นได้หรือเปล่าอ่ะ ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะ เพราะตอนนี้ผมลองไปใช้กับคนอื่นแล้วมันแบบไม่เห็นได้สิ แล้วผมก็มีอันนี้นี่ นี่วาร์ปได้เป็นไง ตึงเกิน นี่ผมไม่ได้อัพสายอันนี้นะผมไม่ได้อัพสายนี้ เพราะสายผลไม้ทุกคนเห็นปะ เนี่ยผลไม้เน้นๆเลยพลังผลไม้สามพันกว่าอยู่ มางั้นเรามาฟาร์มกันดีกว่าไปรับ quest นี่เลเวลพันบวกนะทุกคน โอเคงั้นเราจะมาใช้แขนกล ตบอัตตุ ตบนี่มันเนี่ยลอยขึ้นฟ้าไปเลย โคตรเจ๋งอ่ะ เนี่ยผมมีแบบนี่อันนี้มันตีผมไม่ได้นะ มันตีผมไม่ได้แต่ถ้าเลยแปดครั้งเมื่อไหร่มันตีผมได้ นี่นั่นไงฮาคิหมด ดีไหมล่ะ เออโดนกักขังเอ้าไปไหนอะ ออกมาได้ไงอะน้อง ตูมเอ้าลูกปลาไปด้านบนทำไมวะเนี่ย โอ้โห ตาย ตายอีกแล้ว ไหนไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหน อืมอยู่นี่ ไม่ เอาแล้วไปไหน อ้าว What the fuck เกอร์แมน ไปไหน เอาเอาเอา skill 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 อ่ะเออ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 ตีตีเข้าไป หาคิวหมดอีกแล้วโอ้โหสภาพ เราเราจะไม่มาฟาร์มดีกว่านะเราเปลี่ยนดีกว่า รู้สึกมันยากเกินอะ เราจะเปลี่ยนมาเป็นอะไรดีทุกคน ช่วยบอกผมหน่อยดิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทุกคนบอกว่า ให้ไปขอผลเหรอ ถ้าขอผลในเรื่องถนัดเลย ขอประจำส่วนผลแม่เหล็กนี่ผมไม่ได้ขอมานะ ผมไปสุ่มมา ในครั้งก็คุมผลไม่ค่อยเยอะ เนี่ยผลไฟมีไม่กี่ผลเอง ทุกคนนี้ช่วยบอกผมด้วยนะผลระดับแรด้านซ้ายมือของผมเนี่ยมันคือผลอะไร ผลระดับแรอ่ะเออ ช่วยบอกด้วย เราจะปีนต้นไม้ ไม่รอด โอ้โหตกน้ำอีก สภาพ ดูหน้าตาหล่อเหลาของผมแล้วก็ปีกที่เจิดจรัส โอ้โหอย่างเท่เลยนี่นา นี่มันตัวละครที่สมบูรณ์แบบ ที่สุดในโลกแล้วโคตรเท่ วันนี้เราจะมาสุ่มผล กันดีกว่า คนมันรวยอ่ะโอ้สองหมื่นห้าตังก็มี แค่ ฝนทุกคนจะสงสัยใช่ไหมตังผมไปไหน ผมเอาไปนู่นหมดแล้ว เอาไปซื้อฮาคิเนี่ย เนี่ยถ้าผมเปิดฮาคิมันจะไม่เห็นใบเรือ เอาถ้าเปิดก็ไม่เห็นอยู่ดี งั้นเปิดไว้แล้วกันฮาคิ จะขับเรือไป ซึ่งเรือนี้ช้าเกิน เอาอะไรมาไม่ช้า ช้าเกินอะเรือ สองหมื่นห้า จะบอกอะไรให้ ไม่คุ้มนะ เด็กๆ โอ้โห มาผิดทางหรือเปล่า ไม่ได้มองจอเลย ถูกละ ถูกละ เกาะแรกนะ มันมีที่สุ่มผล เราก็จะไปเกาะแรกเลย Let's go Let's go เดี๋ยวหักมุมนิดนึง ซึ่งคลิปนั้น คลิปที่แล้วผมก็พูดได้นะ แต่คลิปนี้ไม่ค่อยได้ละ เพราะว่า จะนอนแล้ว อ๋อ นี่เจอละ เจอทางไปละ เดี๋ยวผมจำเกาะนี้ได้ นู่นนู่นนู่นเกาะด้านหน้าผมน่ะ เกาะเริ่มต้นน่ะ เวลร้อยขึ้นน่ะ ผมจำได้มันจะอยู่ด้านหน้าเกาะไอ้นั่นเลย อยู่ด้านหน้าเกาะที่เกาะแรกเลย อุ้ยชื่อคนเยอะๆตรงนั้นใช่ปะน่ะ คนเยอะๆตรงนั้นอะเยอะเปล่า โอ้เยอะมากอะชื่อคนเยอะ แล้วถ้าไม่เปิดอะไม่เห็น ดีนะ ดีนะที่เปิดอะ ถ้าไม่เปิดมองไม่เห็นเลยนะ เราจะมาถึงแล้ว ไปจอดเลย Let's go ทุกคนอยากให้ผมขอผลใช่ไหม อืมงั้นเราจะมาขอ ผลกันดีกว่านะ อย่างแรกเรามาสำรวจเรือกันก่อนดีกว่านะ ตรงนี้นั่งได้ใช่ไหม โอ้โหด้านหน้าก็มี โอ้ไม่เอาละไม่เอาละ ติดติด ไปไปติดติด เลิกเปิดได้ละฮาคิอ่ะ อืมเขาบอกอะไรกันเนี่ย ทุกคนเคยเห็นผลทองไหมผลอัปเดตใหม่อ่ะ อ่า ซึ่งอันนั้นอ่ะผมเคยใช้มาแล้ว ผมเคยกินผลทองแล้ว แต่ผมเชื่อผลทองมันไม่ดีนะ ผมก็เลยยังไม่อันนั้น อันนั้นแม่ผมสุ่มให้ แม่สุ่มผลทองให้ ได้ดวงดีเกิน ดวงดีเกิน เกลือนะครับ ครั้งแรกได้ผลผลทองอะครับ แล้วนี่ใครครับเนี่ยใช้ผล เนี่ยผลทองเนี่ย ไอเนี่ยผลทอง เปิดอาคีเห็นไหม เออมันก็ไปนะ อืม อืมไม่มีอะไรทำ ทำอะไรดีให้มอนตีเล่น ช่วยหมดละฮาคิ <laughs> แขนตบ มาตุ้มทีเดียวตาย โคตร โคตรตึงเลย อืมไม่มีอะไรจะฟาร์มอะค่อยฟาร์มพรุ่งนี้ละกัน วันนี้นะครับก็ขอกราบลาท่านผู้ชมเอ้ย มันขโมยเรือ เรือสองหมื่นห้าผม เอ้าทำไมเรือเป็นอย่างนั้นอ่ะ สองหมื่นห้า โอ้ยจมน้ำอีกไอ้น้อง มาดิมาดิ มาดิมันทำร้ายเรือผม ไปแล้วไม่ได้นั่งก่อนดีๆนะน้อง ไปตีกูไปตีไปตีผมไปตีผมตายเรียบร้อย ทุกคนจะสงสัยใช่ไหม ว่า ทำไมผมแบบปิดฉาก เรือสองแสนห้าเลยนะแพงนะ แล้วฮาคิมันไม่แพงกว่าหรอล้านห้า ฮาคิไม่แพงหรอกล้านแค่ล้านห้าเอง ทุกคนมาดูผลนะอยากได้ผลโดนัทอะ เดี๋ยวโดนัทละ นี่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 โดนัทโดนัท นี่อันนี้เลยอยากได้อันนี้โมจิหรือเปล่า ใช่ใช่อันนี้โมจิ อันนี้ก็น้ำแข็งอันนี้แก๊สนี่ไฟ อันนี้ไม่รู้อันนี้ผลได้ อันนี้ผลแบบ พิษที่มันแปลงร่างอ่ะอันนี้ผลสายฟ้า อันนี้ก็ ผลอะไรไม่รู้ ผลแสงผลมังกรผลสั่นผลฟีนิกซ์แล้วก็ผลดาว อืมแล้วก็แม่ค้าคนดีคนเดิม นี่ไง โอ้โห ของเยอะเหมือนเดิมเลย อีกหนึ่งชั่วโมงจะ reset โอ้โหนานเนาะ เนี่ยน้ำแข็งเนี่ยแสง แล้วก็มีอันนี้ของผมนะ แม่เหล็กของผม อันนี้ที่ reset นะ ใครอยากจะ reset ต้องใช้ยี่สิบห้าเพชรนะทุกคน มา เดี๋ยวนะ ผมตอนนั้นผมจะแบบ พูดว่าขอจบแล้วยังไม่จบนะ อันนั้น อี พี หนึ่ง เดี๋ยวมี อี พี สองมาต่อแน่นอนนะทุกคน อี พี แรกนี่ยังไม่เป็นยังไม่เป็นการฟาร์มนะ เดี๋ยวผมน่าจะไปฟาร์มล่วงหน้ามาแหละ ผมจะไปฟาร์มแบบก่อนก่อนที่จะมาอัดคลิปจะได้เวลแบบสูงๆเลยอะต่อไป part สอง สองพันไม่ถึงไม่ถึง เอาสักเกิม เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยแล้วกัน แล้วค่อยมาอัดแล้วกันนะ ไปสัก อี พี ละสองร้อยเวล เออ ดี เดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกๆมาสองร้อยเวล เจอกัน อี พี หน้า bye บุย และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะ ทุกคน อะฮิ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  อะจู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  อะจะอะจะ อะจะ อะจะ แล้วทุกคนว่า เอ้ยทำไมไม่ยอมปิดคลิปสักที เออ ก็ได้ก็ได้ เซาซีเกินอ่ะ ผมเนี่ยเซาซีตัวเอง โอเค งั้น ก็ บาย